แนวทางของน้องสวยมามารวยกับแนวทางลาวพัฒนาหลักฮานอยครับประจำมื้อนี้ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกเพิ่นบอกว่า เลขของช่องของอีสานแอปเบลเฮานี้เอาไปที่บอกเป็นใบมาแบบนี้ครับทางลาวพัฒนาหลักฮานอยเอาไปเล่นลาว วี ไอ พี ลาวสตาร์ ลาวสามัคคีกันซั่นว่าฮานอยนั่นฮานอยนี่ทุกรอบ เข้าเด้ว่าซั่นว่าเอ้ากับกับเป็นเป็นเพียงแค่ทางครับ คันมักกะลองไปลุ้นกับแนวทางอื่นเบิ่งกับมื้อนี้ของน้องสวย ศูนย์ สอง สี่ ครับ ศูนย์ สอง สี่ ขอให้ท่านโชคดีครับ